นาย Jittakorn Markeaw ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ ภาระงานที่รับผิดชอบในปีงบประมาณ 2567 มีดังนี้ ด้านการนิเทศการศึกษา ได้จัดทำแผนการนิเทศการศึกษาให้สอดคล้องกับสภาพปัญหา มีการนิเทศให้คำปรึกษาแนะนำชี้แนะเป็นพี่เลี้ยงให้ครูและสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มงานการศึกษาปฐมวัย และกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา ดำเนินการนิเทศขับเคลื่อน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทยระดับปฐมวัย ผลการดำเนินการนิเทศประเมินผลการจัดการศึกษา โรงเรียนได้รับป้ายตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัยจำนวน 33 โรงเรียน นิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรเพศวิถีของครูผู้สอนรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ส่งเสริมการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษากลุ่มโรงเรียนศรีเมือง กลุ่มโรงเรียนตากสิน และกลุ่มโรงเรียนเกาะแก้ว โดยผลการดำเนินงานติดตามความพร้อมก่อนเปิดเรียนและโครงการสุขาดีมีความสุข ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายทุกด้านของต้นสังกัด พบการดำเนินงานของโรงเรียนประจำกลุ่ม และมีความพร้อมในระดับดีเยี่ยม ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ดูแลเรื่องงานหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย ผลการดำเนินงานได้จัดอบรมการจัดทำหลักสูตรปรับปรุงหลักสูตรการจัดการศึกษาปฐมวัยให้กับครูผู้สอนระดับปฐมวัย สถานศึกษามีหลักสูตรการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ และการจัดการศึกษาโดยครอบครัว โดยผลการดำเนินงานได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามการจัดการศึกษาโดยครอบครัวจำนวน 32 บ้านเรียน บ้านเรียนมีหลักสูตรการจัดการศึกษาโดยครอบครัวอย่างถูกต้อง การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาเด็กปฐมวัยในจังหวัดระยอง มีผลการดำเนินงาน โดยหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมมือจัดทำนโยบายเพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยระดับจังหวัด และโครงการดาว EF พัฒนาเยาวชนสู่ความสำเร็จเพื่อระยองผาสุกจังหวัดระยอง ผลการดำเนินงานได้ร่วมเป็นคณะกรรมการจังหวัดระยองดำเนินงานร่วมกับบริษัทดาวเคมีคอลจำกัด พมจ.ระยองบริษัทรักลูกจำกัด ได้ลงพื้นที่นิเทศติดตามเพื่อคัดเลือกสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบ และครูผู้สอนระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการดาว EF จังหวัดระยอง สถานศึกษาที่ได้รับรางวัลจำนวน 3 โรงเรียน ครูผู้สอนระดับปฐมวัยประถมศึกษาที่เป็นต้นแบบจัดการเรียนการสอน Best Practice จำนวน 6 ท่าน พร้อมรับโล่และเกียรติบัตรจากผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ศึกษานิเทศร่วมเสวนาวิชาการการพัฒนาเด็กปฐมวัยจังหวัดระยอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา จัดอบรมครูผู้สอนระดับปฐมวัย โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยจำนวน 107 โรงเรียน ตรวจสอบให้ความรู้การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาการศึกษาปฐมวัย จัดอบรมเชิงปฏิบัติการการเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัย เพื่อการพัฒนาทักษะสมอง EF ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ครูผู้สอนปฐมวัยทุกคนจำนวน 372 คน จาก 107 โรงเรียน สามารถนำความรู้ไปใช้ในการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะทางสมอง EF เด็กปฐมวัย และมี Best Practice ที่เป็นแบบอย่างได้ ร่วมดำเนินงานร่วมกับบริษัทดาวเคมีคอลจำกัด พมจ.ระยองบริษัทรักลูกจำกัด ลงพื้นที่นิเทศติดตามเพื่อคัดเลือกสถานศึกษาที่เป็นต้นแบบ และครูผู้สอนระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการดาว EF จังหวัดระยอง เป็นสถานที่นำร่องการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมทักษะ EF ในการศึกษาดูงานของหน่วยงานอื่น อบรม Teacher Code การนิเทศติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการจัดการเรียนรู้ และทักษะการสอนให้ทันสมัยและหลากหลาย ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษา ด้านการเป็นวิทยากร 1. เป็นวิทยากรโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต 2 เป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดการศึกษาปฐมวัย สถานพัฒนาเด็กเล็ก เนอร์เซอรี่เอกชน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดระยอง 3. เป็นวิทยากรให้ความรู้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพครูปฐมวัยเพื่อการพัฒนาทักษะสมอง EF ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ครูผู้สอนปฐมวัยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาฉะเชิงเทราเขต 2 4. เป็นวิทยากรแนวทางการดำเนินงานเพื่อขับเคลื่อนงานด้านปฐมวัยระดับพื้นที่ 5. เป็นวิทยากรร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษาโรงเรียนขยายโอกาส 6. เป็นวิทยากรถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา 7. เป็นคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award 8. เป็นคณะกรรมการคัดเลือกกรรมการรางวัล OBEC Award ระดับเขตพื้นที่ 9. เข้าร่วมงานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งที่ 42 ไทยรัฐวิทยากับการพัฒนาที่ยั่งยืนจำนวน 111 โรงเรียนณสวนนงนุชพัทยา 10. นำคณะผู้บริหารและครูปฐมวัยศึกษาดูงานโรงเรียนเกษมพิทยากรุงเทพมหานคร ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. อบรมวิทยากรเครือข่ายท้องถิ่น ขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย 2. อบรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล กิจกรรม Smart Smile ต่อต้านทุจริตเพื่อสำนึกข้าราชการที่ดี 3. อบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพศึกษานิเทศ เพื่อการพัฒนาทักษะสมอง EF ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 4. อบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพแกนนำดาว EF Facilitator ปี 2567 ณ พื้นที่กรุงเทพมหานคร ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การขับเคลื่อนการศึกษาเด็กปฐมวัยตามโครงการดาว EF จังหวัดระยอง 2. เสวนาวิชาการการขับเคลื่อนนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยในพื้นที่ 3. การประเมินผลการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 โดยมีผลการดำเนินงาน มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ที่ผ่านการประเมินของสพฐ ชื่อผลงาน การพัฒนาสมรรถนะครูปฐมวัยด้วยแนวคิดระยองวัน เพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ของครูปฐมวัยในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1